สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้มาถ่ายความเคลื่อนไหวมดแดงเงินล้านให้พี่น้องได้รับชมกันครับ หายไปมื้อสองมื้อนะครับ บ่ทันได้ไปไสครับผมนี่ มาเบิ่งคอนโดมดแดงครับ หลังจากที่ปล่อยมดลงแล้วนะครับ กลางคืนเขาสิทำงานครับผม มดย่างหมดคืน เขาสิทำงานกลางคืน กลางเว็นเงียบครับ นี่กลางคืนเขาสิทำงาน นี่ มดงานสิมาสำรวจว่าโถใดเป็นตาเข้าอยู่บ่เข้าอยู่นะครับ นี่ โถนี่เพิ่นเข้าอยู่แล้วนี่ครับ กลางคืนทำงานครับนี่ มีการเก็บไข่วางไข่ อยู่จั่งซี้แหละครับเมื่อคืน เริ่มที่เฮ็ดใยยึดไข่แล้วนะครับ เพราะว่าใบไม้ที่เป็นฮังของเขาเอามา เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว เขาก็สิสร้างใยรอบโถ เอาไข่มาวางครับ นี่เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดได้หลายนี่บ่แม่นหยังนะครับ เฮ็ดเพื่อที่เขาขยายอาณาจักรครับ ขยายรัง เขาสิเลือกอยู่ครับนี่ รังใดเขาสิเข้าอยู่ เขาสิมาสำรวจจั่งซี้ล่ะ เนี่ย ผมให้ตั๊กแตนที่มันตายนะ ไว้จั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวเขาก็สิ กลางคืนนี่แหละครับ เขาสิลากเข้าไป ลากเข้าไปในฮังเขานะครับ ส่วนน้ำสิเป็นไหน้ำหวานครับนี่ มื้อเช้าให้เทไว้เต็มจานครับนี่ เขาก็สิมาดูดจั่งซี้แหละครับ ดูดเอา ใส่ก้นเข้าไป แดงอ่องต้องนะครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงไข่นะครับ สิมีมดงานครับ ทำงานอยู่หมดคืนนะครับ กลางเว็นบ่มีหยังครับ เงียบ นี่ครับ อีกคอนโดหนึ่งนี่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอา เนี่ย เขาสิสร้างแบบนี้ครับ เข้าไปอยู่ในโถแล้วนะครับ เนี่ย พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ นี่ ไข่น้อยๆ เขาเริ่มไข่แล้วครับ ช่วงนี้ก็สิมีแต่มดงานครับผม นี่ไข่มดงาน บ่ทันได้มีไข่ใหญ่ เพราะว่าทันได้มีแม่นางพญา บ่ทันได้ถึงหน้าฤดูมันนะครับ ก็คงสิเป็นประมาณเดือนมกรากุมภาครับ ที่มีแม่เป้งครับ ช่วงนี้ก็มดงานสร้างไข่ไปก่อนนะครับ ขยายอาณาจักรไปก่อนนะครับ เอา เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> มดแดงคอนโด มดแดงเงินล้านนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน กลางคืนเขาทำงานไปเนี่ยครับ นี่ ลงมาเอาน้ำหวานนะครับ มาดูดน้ำหวานไปเลี้ยง ไปป้อนไข่ บอกยังไงนะครับ นี่แหละ ถ่ายความเคลื่อนไหวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ มดแดงเงินล้านนะครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ เอาความเคลื่อนไหวมาฝากพี่ฝากน้อง ว่าสิไปทิศทางไหนก็เรียนรู้ไปนำกันครับผม เรียนรู้ไปนำกันนะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม